สลับพาไปดูอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าปี 2021 นี้อาชีพใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้นมาแล้ว
อาชีพอะไร
อาชีพรับจ้างด่าค่ะ
ฮะ
คุณอาร์มสนใจไหม
<laughs>
สนใจจะรับจ้างไหม
ท่านผู้ชมไม่ต้องจ้างใครมาด่าพวกเรานะ <laughs> ไม่เอานะ
<laughs> แต่ว่าเขาไม่ธรรมดาคนนี้เขามีหลายภาษาให้เลือกด้วย
เออ เหรอครับ
ภาษาไทยนี่โอ้โหคล่องปรือเลยภาษาอังกฤษก็ได้ส่วนภาษาเยอรมันตอนนี้กำลังเรียนอยู่
เออ จริงเหรอ
โอ้โหไม่ธรรมดามา3ภาษาแบบนี้โพสต์เรื่องราวนี้ผ่านทาง Facebook เลยตรงๆชัดๆรับจ้างด่าคนค่ะสำหรับคนที่ไม่อยากด่าไม่กล้าด่าแต่ยังแค้นมันอยู่นี่บอกแบบนี้ส่วนเรทราคาเนี่ยจะแบ่งเป็นสัดส่วนนะคะถ้าจะให้โทรด่าเนี่ยคิดเป็นนาทีละ20
อืม ครับ
บาท
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าพิมพ์ด่าทางแชทแบบส่งข้อความ
เออ
ด่าเฉยๆแล้วก็หายไปเลยนี่ 10 บาทแบบนี้
ครับ เออ
หรือว่าอยากจะด่าจนกว่าคือยอมแพ้ไปเลยอ่ะคนฟังยอมแพ้ไปเลยนี่คิด100 บาท
ครับ
มีโปรแบบรับเหมาด้วยนะคะ
มีเหมาด้วย
ทั้งพิมพ์ด่าทั้งโทรด่าบวกไปเลยรวมกัน300 บาทแบบนี้
300 บาทค่าด่าคน
โอ้โหคือไม่น่าเชื่อว่ามีอาชีพนี้เกิดขึ้นด้วยเขาทิ้งท้ายด้วยนะคะบอกว่าไม่เลือกงานไม่ยากจน
อื ม ครับ เออ
แม่บอกว่าเอาสิ่งที่ตัวเองถนัดที่สุดมาพัฒนามาทำเป็นอาชีพนี่ต้องบอกว่าแบบนี้ก็ได้หรอแต่ว่าต้องบอกว่าคือมีคอมเมนต์หลากหลายแนวเหมือนกันนะคุณอามแต่ว่าส่วนหนึ่งที่น่าสนใจเลยคือหลายคนบอกเตือนด้วย
อ๋อเหรอ เออ ครับ ครับ
ระวังนะมันจะไปเข้าข่ายผิดกฎหมายเข้าข่ายหมิ่นประมาทผู้อื่นไปด่าด่าเขาแบบนี้เดี๋ยวเขาเก็บหลักฐานเอาไว้โอ้โหยาวเป็นหางว่าวเลยเรื่องของคดี
เออ ครับ อืม ครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นความคิดแล้วก็เอามาแชร์กันว่ามันมีอาชีพนี้เกิดขึ้นจริงๆคนกดไลค์กดแชร์กันเพียบเลยแต่ไม่รู้ว่ามีคนมาใช้บริการแล้วหรือยังนะ
อื ม คืออย่าไปด่ากันเลยนะถ้าไม่พอใจหรือโกรธอะไรกันแล้วก็เลิกคบเขาไป
พูดคุยกันดีๆดีกว่า
ใช่หรือว่าพูดคุยแก้ปัญหากันยิ่งด่าเนี่ยมันยิ่งเกิดเป็นปัญหาบานปลายขึ้นมา
ค่ะ ยิ่งยาวไปอีก
แล้วนึกดูนะจากคำพูดเนี่ยมันจะกลายเป็นการกระทำพอไปกระทำไปตีกันทำร้ายกันสุดท้ายเป็นคดีความใช่ไหมครับก็ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลกันอีกนะครับ
ค่ะ ถูก ค่ะ หรือว่าจะจ้างคุณอาร์มโทรแบบเจรจาไกล่เกลี่ยดี
ผมไปพูดดีๆก็ได้
นาทีละ20 บาทแบบนี้
สวัสดีครับคุณทะเลาะอะไรกันครับเลิกทะเลาะกันได้แล้วนะครับอะไรอย่างเงี้ยมาดูข่าว NEW18 ดีกว่า
<laughs> work เหมือนกัน นี่ก็ถือว่าเป็นทางออกที่ดีเหมือนกันนะคะเดี๋ยวพักกันอีกครู่เดียวค่ะช่วง
<laughs> ครับ